ใจกันว่า จะเปิดนโยบายพรรคเมื่อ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 เดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ เราก็ได้ มีการ พูดคุยกันนะครับแล้วก็ปรับปรุง นโยบายให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น แล้วก็ได้มีการหารือกับนักวิชาการ ภาคธุรกิจแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ขณะนี้เนี่ยร่างนโยบายเนี่ยแล้วเสร็จแล้วแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของสาขาพรรค นะครับตัวแทนพรรคประจำจังหวัดนะครับตามกฎหมายเลือกตั้งและก็ตามคำแนะนำของกกต.ฉะนั้นเนี่ยเราก็เตรียมที่จะจัดงาน ในการที่จะรับฟังความคิดเห็นสำหรับร่างนโยบายแล้วก็เปิดสู่สาธารณะก็คิดว่าฤกษ์ตรุษจีนเนี่ยน่าที่จะเป็นฤกษ์ดีนะครับตรุษจีนก็เป็นอะไรที่สะท้อนถึงการจับจ่ายใช้สอยการกระตุ้นเศรษฐกิจฉะนั้นหลังตรุษจีนนะครับทางพรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ยก็จะนำเสนอ ร่างนโยบาย ที่แล้วเสร็จ นะครับเพื่อให้สาธารณะได้รับทราบและก็รับฟังความคิดเห็นจากตัวแทนพรรคสาขาพรรคต่างๆนะครับซึ่งนโยบายหลักของชาติพัฒนาเนี่ยเราก็พูดมานานแล้วนะครับว่าเราต้องการที่จะ จัดทำนโยบายที่นำไปสู่ความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะครับไปคลายทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนเพราะถ้าถามว่าวันนี้เนี่ยสถานการณ์การเลือกตั้งที่ใกล้เข้ามาถึงเนี่ยถามว่าอะไรเป็นปัจจัยที่อันดับหนึ่งที่อยู่ในความต้องการของพี่น้องประชาชนเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นเรื่องเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าผลกระทบในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาจากโควิดและก็สถานการณ์เศรษฐกิจของโลกก่อให้เกิดผลกระทบในเรื่องของรายได้ในเรื่องของสินค้าราคาแพงในเรื่องของงานของแต่ละบุคคลหรืองานของผู้ประกอบการแต่ละท่านซึ่งได้รับผลกระทบมากฉะนั้นเนี่ยเรามีความมุ่งมั่นนะครับ ที่จะ จัดการในการแก้ไขปัญหาถ้าได้รับโอกาส ในเมื่อมีการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ฉะนั้นเราก็ทำนโยบายที่เน้นนะครับเน้นเศรษฐกิจที่จะนำไปสู่ การมีเงิน การมีงาน และของต้องไม่แพงฉะนั้นหัวใจของนโยบายเศรษฐกิจของชาติพัฒนากล้าก็คือว่า ทุกคนมีงานทุกคนมีเงินและก็ทุกคนไม่ได้รับผลกระทบจากของสินค้าที่มีราคาแพงก็คือของต้องไม่แพงฉะนั้นเนี่ยแนวคิดของนโยบายที่จะนำเสนอเนี่ยก็จะก็จะมีเหมือนกับว่าคล้ายๆว่าหนึ่งเนี่ยสมมุติว่าเราบอกว่าทุกคนต้องมีงานทำเนี่ยเราก็จะนำเสนอนโยบายในการที่จะสร้าง แพลตฟอร์ม นะครับพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจใหม่ให้กับประเทศให้กับพี่น้องประชาชนที่เราเรียกว่าสเปกตรัมนะครับ economy นะครับก็คือนโยบายเศรษฐกิจเฉดสีเช่นเราบอกว่านโยบายเศรษฐกิจสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมหรือว่ายานยนต์ไฟฟ้า รถไฟฟ้า คาร์บอนเครดิตนะครับที่จะ มาสร้างงานใหม่ๆให้กับสังคมไทยโดยจะต้องครอบคลุมผลประโยชน์ของทุกอาชีพที่จะได้รับแล้วก็ครอบคลุมทรัพยากรวัตถุดิบที่ประเทศไทยมีอยู่ที่เรามีจุดแข็งหรืออย่างในเรื่องของสินค้าเกษตรเนี่ยสินค้าสีเขียวนะครับแต่ว่าเรายังมีรายได้ไม่เพียงพอพี่น้องเกษตรกรก็ยังยากจนสินค้าเกษตรก็ราคายังไม่ดีนักเราทำอย่างไรที่จะนำในเรื่องของการแปรรูปอุตสาหกรรมเทคโนโลยีมาใช้แล้วก็เปลี่ยนสินค้าเกษตรแทนที่เราส่งเป็นวัตถุดิบเนี่ยเปลี่ยนส่งออกให้เป็นสินค้าที่มีมูลค่ามากขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีใช้อุตสาหกรรมเข้ามาเนี่ยอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเศรษฐกิจสีเขียวนะครับอันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็น Green Economy ฉะนั้นเนี่ยในนโยบายของพรรคชาติพัฒนากล้านะครับมันก็จะมีความความหลากหลายของเศรษฐกิจเช่นแบบ Green Economy ก็จะเป็นเรื่องของสีเขียวเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าเป็นเรื่องของนโยบายทางด้านการเกษตรขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีในเรื่องของจุดแข็งของประเทศไทยก็คือในเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์วัฒนธรรมอาหารการท่องเที่ยวเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น เป็นเศรษฐกิจนะครับที่เราเรียกว่า เศรษฐกิจสีทองเศรษฐกิจสีเหลืองนะครับที่จะเป็นเรื่องของการสร้างสรรค์โดยการใช้พื้นฐานทางด้านซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆเนี่ยมาสร้างให้เกิดเศรษฐกิจมาสร้างให้เกิดงานใหม่ๆนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะนำเสนอนโยบายเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับการสร้างงานแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะนำนโยบายเศรษฐกิจที่จะนำเสนอเกี่ยวข้องกับการสร้างเงินนะครับว่าทุกคนต้องมีเงินอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราประสบปัญหาเศรษฐกิจทุกคนก็มีหนี้ ทำยังไงที่จะจัดการ ปรับโครงสร้างหนี้เพื่อให้ทุกคนเนี่ย ชะลอการชำระหนี้แล้วก็มีฐานที่จะนำเงินใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะได้ไปสร้างอาชีพและก็นำรายได้ใหม่ๆฉะนั้นก็จะมีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการให้ทุกคนมีเงินก็คือการปรับโครงสร้างหนี้สองก็คือเรื่องของการปรับโครงสร้างภาษีให้มีความเหมาะสมนะครับที่ไม่ไปกระทบภาพรวมของรายได้ของประเทศแต่ว่าทุกคนเนี่ยจะมีภาระในการจ่ายภาษีน้อยลงก็คือการมีเงินมากขึ้นแล้วก็ในเรื่องของการที่จะสร้าง โอกาสในการที่ทุกคนเนี่ยจะกลายเป็นนักธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับก็คือการสร้างเถ้าแก่การสร้างโอกาสในการเป็นนักธุรกิจใครอยากเป็นลูกจ้างใครอยากทำงานก็ทำแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นเป็นเป็นนักธุรกิจ เราจะมีโครงสร้างทางธุรกิจโครงสร้างทางเรื่องของเงินทุนในการที่จะทำให้ท่านได้ขึ้นมาเป็นนักธุรกิจแล้วก็มีงานนะฮะส่วนในเรื่องของของไม่แพงเนี่ยเราก็มองอยู่เรื่องเดียวเลยว่าตัวหลักที่สำคัญ ที่นำไปสู่ของแพงเนี่ยก็คือเรื่องของพลังงานเพราะว่าพอพลังงานแพงแก๊สแพงแก๊สหุงต้มแพงน้ำมันแพงแล้วก็ทำให้ค่าขนส่งแพงทำให้วัตถุดิบแพงก็เป็นต้นทุนให้ผู้ประกอบการฉะนั้นก็ต้องถือว่า พลังงานเนี่ยคือต้นทุนของสินค้า ถ้าพลังงานถูกสินค้าก็ราคาถูก ถ้าพลังงานแพงสินค้าก็ราคาแพง ฉะนั้นนโยบายที่เราบอกว่าจะทำให้ของไม่แพง ก็คือนโยบายที่จะทำอย่างไรให้ราคาน้ำมันให้พลังงานเนี่ยมีราคาถูกนะครับ ซึ่งในส่วนนี้พรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ยได้เตรียมแล้วที่จะนำเสนอนะครับว่าถ้าทุกท่านจะมีงานทำเนี่ยนโยบายเศรษฐกิจของพรรคชาติพัฒนากล้าเป็นอย่างไร ทุกท่านจะต้องมีเงินนะครับมากกว่าเดิมนะครับนโยบายเศรษฐกิจเนี่ยจะต้องเป็นอย่างไร แล้วก็ทุกท่านเนี่ยจะต้องว่าไม่ประสบกับปัญหาเรื่องสินค้าแพงจะเป็นอย่างไรนะครับ รวมทั้งนโยบายที่สำคัญที่คิดว่าเป็นนโยบายอีกอันหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของการประคองในเรื่องของสินเชื่อต่างๆ อย่างเช่นตอนนี้ทุกท่านก็ประสบ ปัญหาในเรื่องของบางทีเนี่ยที่ผ่านมามีวิกฤตเศรษฐกิจนะครับจ่ายหนี้ไม่ตรงเวลาอะไรบ้างเนี่ยก็ถูกถูกแบ็คลิสต์นะครับเหมือนถูกแบ็คลิสต์เรียกแบ็คลิสต์บูโรอย่างเงี้ยก็ทำให้โอกาสในการที่จะได้สินเชื่อ หรือโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหม่เนี่ยมาต่อยอด มันก็ไม่มีเราก็คิด เราก็คิดว่าควรที่จะต้องปรับระบบนะครับของแบ็คลิสต์เนี่ยครับแบ็คลิสต์บูโรต่างๆเนี่ยเป็นเป็น credit score หมายความว่ายังมีสินเชื่อตามกำลังเครดิตของคุณที่มีอยู่ฉะนั้นผมคิดว่านโยบายของพรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ย ก็จะสามารถตอบโจทย์นะครับในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในปัจจุบันฉะนั้นก็เลยจะมีการนำเสนอต่อสาธารณะนะครับอันนี้ฉบับแรกนี่ก็ถือว่าเป็นร่างแล้วก็จะให้ตัวแทนพรรคสาขาพรรคช่วยกันให้ความคิดเห็นเพื่อจะปรับปรุงให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็หลังตรุษจีนเนี่ยครับจะเปิดตัว
นโยบาย ของพรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ยก็เตรียมตัวจะเป็นรัฐบาลใช่ไหมครับท่านครับ
ก็เราก็ต้องคือมันได้ทั้งสองอย่างนะถ้าเป็นรัฐบาล เราก็นำไปปฏิบัติ ถ้าเกิดว่าเป็นฝ่ายค้านก็ต้องบอกรัฐบาลเขาว่าควรจะเอาอะไรไปทำเปิดกว้างช่วยกันนำเสนอไม่ได้หวงนะครับอยากให้ประเทศชาติเนี่ยอยากให้พรรคการเมืองได้ช่วยกันนำเสนอนโยบายดีๆนะคือเป็นฝ่ายค้านเป็นรัฐบาลเนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่จังหวะทางการเมืองแล้วแต่ผลของการเลือกตั้งแต่จะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่มันก็ทำประโยชน์ได้ถ้าเกิดเราเป็นรัฐบาลเราก็เหมือนกับคุณบอกนโยบายอะไรไว้คุณก็ต้องรับผิดชอบนะเอานโยบายนี้ไปปฏิบัติแต่ถ้าเกิดเป็นฝ่ายค้านก็ช่วยบอกรัฐบาลเขาว่าอะไรดีๆเนี่ยช่วยกันเอาไปทำ
เขาฟังไหมล่ะคะ รัฐบาลฟังไหมคะ
ฮะ
รัฐบาลจะฟังไหมคะ
รัฐบาลที่ดีก็ต้องฟัง <laughs> รัฐบาลที่ดีก็ต้องก็ต้องฟังความเห็นของประชาชนนะฝ่ายค้านก็เป็นประชาชนนะฉะนั้นผมคิดว่าเนี่ยการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีก็คือการมีส่วนร่วม ของทุกฝ่ายในการนำเสนอความคิดเห็นนะครับฉะนั้นผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่เราก็ต้องร่วมมือกันนะนะตอนนี้บรรยากาศการเลือกตั้งต่างๆก็ก็คิดว่าใกล้เข้ามาแล้ว
ใกล้จะยุบสภาแล้วใช่ไหมคะ เห็นบอกว่าหลังวาเลนไทน์นี้จะทำการยุบสภาอย่างชัดเจน
ก็คือผมว่าวันนี้นะ จะจะยุบสภาเมื่อไหร่เนี่ยผมว่า ในที่สุดก็เห็นภาพชัดเจนแล้วว่าเรากำลังมีการเลือกตั้งนะเวลาของสภาก็ก็มีถึงแค่แค่เดือนมีนานะก็เหลือแค่ประมาณสองเดือนฉะนั้นจะยุบวันไหนอะไรเนี่ยผมคิดว่าก็คงไม่ไม่ได้แตกต่างนะครับมันก็เป็นเรื่องของของของรัฐบาลจะตัดสินใจแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย ผมคิดว่าวันนี้มันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างทางการเมือง ที่บ่งบอกว่ายังไงเนี่ยเรามีการเลือกตั้งแน่อันนี้สิผมกลับคิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีว่าเรากำลังจะมีการเลือกตั้งมีประชาธิปไตยมีรัฐบาลใหม่มีนโยบายเศรษฐกิจใหม่ๆที่จะนำไปสู่ความหวังของประชาชนเนี่ยว่าใครจะมาคลายทุกข์ใครจะมาแก้ไขปัญหามีนโยบายใหม่ๆที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนกลับมาลงทุนที่ประเทศไทย มีนโยบายใหม่ๆที่จะทำให้นักท่องเที่ยวอยากมาเมืองไทยซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีกับเศรษฐกิจ